อ อ่ะ
อืม
ต่อมาพี่จิวอย่าฝืนตอบนะคราวนี้ข้อเนี้ยได้ไอเดียใหม่แล้วดูแล้วเนี่ยว่ามันจะเริ่มเฮ้ยดูเหมือนง่ายนะอันนี้กดสูตรติดได้ปะ ไม่ได้วะ
ก็
เพราะว่าอะไรปะ
ต้องแยก
เนื่องจากว่าสูตรของเราอ่ะมันเป็น intersect มันไม่ใช่ union อันนี้เอาไว้หลอกเด็กบางคนแม่งที่จำสับสนนะครับไอ้ตรงช่องตรงนี้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่หนึ่งพี่จิวว่า3โมงก่อนเขาถาม A U B เนาะ อ่ะ N A จริงๆต้องเขียน N ไว้ข้างหน้าด้วยนะใครเขียน A เฉยๆก็ได้แหละแต่มันเป็นวิธีที่ผิดนะต้องเขียนเต็มๆC ได้เป็นเท่าไหร่นะ
สอง
22วิธีการทำในข้อนี้ ไอ union อ่ะพี่ขอ แป๊บนึงนะ ถ้า union เอาออกก่อนได้ไหมวะแป๊บนึงนะ23หรอ ตอบได้ไหมวะแป๊บนึงนะ23มันสามารถมองในรูปแบบนี้ได้แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอลองดูก่อนนะ A sec B กับ union C ได้28หรอแป๊บนึงนะ A sec B และ union กับ C โอเคงั้นพี่ขอเก็บตัวนี้ก่อน เริ่มจากตัวนี้ก่อนเดิมเริ่มจากยังไงวิธีการดูอย่างนี้นะครับพี่สังเกตก่อน A intersect B คือตรงนี้ปะ
ใช่
แล้วก็ union กับ C ก็คือรวมกันตรงนี้ใช่ไหมเท่ากับ 28มันช่วยเราได้ดีมากๆเลยช่วยยังไงเรารู้ทั้งวงนี้ครับความสัมพันธ์
อืม
C ของหนูได้ละคือตรงนี้ปะคือเท่าไหร่22ปะ
22
22แต่ทั้งหมดมัน28ใช่ปะแสดงว่าอะไรข้างบนต้องเป็นเท่าไหร่6ปะ
หก
นี่ไงรู้โดยปริยายค่อยๆไล่ก่อน รอไล่ต่อนะครับ และคราวนี้พี่อาจจะใช้ในรูปแบบนี้แทนพี่จิวอาจจะใช้ในรูปแบบนี้แทนในการไล่นะ สนใจแค่ตรงนี้ก่อน AUB คือ23ใช่ไหม23มันเกิดจากอะไรตรงทั้งหมดนี้รวมกันปะ
A
ได้ 23ถูกไหม
B 23อืม
ถูกนะงั้นแปลว่าพี่จิวใช้อย่างนี้ AUB พี่เขียนก่อนเลยนะ พี่ค่อยๆแยกก่อนเกิดจากอะไรนะ NA บวก NB ปะ ลบอะไรนะ A sec B ปะ พี่ใช้จากสูตร2รูปย่อยก่อนลองดูว่าใช้ได้ไหมเด็กบางคนใช้ไอเดียนี้ ตรงนี้ 23นี่ไปเลยนะ15
ใช่
17ลบอะไรนะ A sec B ปะ เพราะฉะนั้นลองดูดิว่าได้เท่าไหร่ A sec B อันนี้ย้ายไปเนาะได้เป็น9ปะ
เก้า อืม
9การที่ได้9แปลว่า2พื้นที่เนี้ยได้9ตามทันไหมแต่เรารู้แล้วข้างบนเป็น6แปลว่าตรงนี้เหลือ3ปะ
สาม
โอเคค่อยๆไล่ต่อนะเดี๋ยวรอก่อน น่าจะลืมวิธีนี้มั้งในไอเดีย
หนูใช้วิธีนี้แต่ไอตอนแรกหนูกำหนดเป็น x ตรงกลางเป็น x แล้วก็
และแกะออกมาได้3ปะ
x แกะได้สองไงเลยผิดไง
อันนี้แปลว่าพลาดเลยอันนี้บวกเลขผิดเองนะต่อไปถือว่าไอเดียดีแต่พลาดตรงคิดเลขต่อไปเดี๋ยวพี่ลองดูใหม่ลอง BUC ดูล่ะมันจริงๆมันใช้ความสัมพันธ์กันได้ BUC คือพื้นที่ตรงนี้ปะ ซึ่ง เดี๋ยวเราตัว intersect กันคือตรงนี้เนาะที่เรายังไม่รู้เนาะเดี๋ยวเราติดไว้ก่อนเหมือนเดิม น่าจะต้องทำอย่างเงี้ยให้ครบทั้งหมด3รอบ B sec C เรารู้แล้วตรงนี้คือเท่าไหร่นะ29 B พี่จิวรู้17 22ป่ะ ลบ B sec C เพราะฉะนั้น B sec C คือ10ป่ะ คือ10ป่ะ
อือฮึ
ถ้าได้10เสร็จแล้วพี่ได้ว่าอะไรต่อถ้า10ตรงกลางไปแล้ว3ตรงนี้เหลือ7ป่ะ แสดงว่าเนี่ย B หนูจะออกได้ทันทีเลย B หนูคลอดออกมาได้เลย B ของหนูได้เป็นเท่าไหร่นะอันนี้17ใช่ไหมลองเช็คก่อนเงื่อนไขมันจะต้องสอดคล้องกันเหลือเท่าไหร่เหลือ1ป่ะ ถูกไหม
ถูกค่ะ
ได้แล้วนะ ถัดมาเดี๋ยวพี่ไปไล่ต่อนะ เสร็จแล้วดูต่อเหลืออะไรนะ A sec C เอ้ย AUC AUC เนาะ NA บวกอะไรนะ C ป่ะลบ N A sec C ป่ะ โอเค พี่จิวเขียนก่อน ตรงนี้แป๊บนึงนะ A sec C โอเคครับพี่เขียนตรงนี้ก่อนนะหลังจากนั้นเริ่มนะ ได้แล้วนะ AUC ได้32ต่อไปเป็นอะไรนะ15ป่ะ บวก22ป่ะ ลบ N A sec C นะครับ ต่อไปได้เป็นเท่าไหร่ N A sec C ได้
ห้า
เท่าไหร่นะ
ใช่
5เดี๋ยวเราไปเก็บก่อนได้5ลองดูก่อนว่าสอดคล้องไหม A sec C ก็คือบริเวณนี้5เมื่อกี้ตรงกลางไปแล้ว3ตรงนี้เหลือ2หลุดออกหมดเลยครับจบแล้วแค่นี้เอง พลาดเพราะคิดเลขน่าสงสารเสียดายมากA ของพี่ได้เป็นเท่าไหร่ตอนนี้เหลืออีกเท่าไหร่ A เดียวๆโอเคพี่ตอบ4ครับ
สี่ สองเหลือ10
ต่อไปแล้วไงต่อ12เหลือ10ถูกไหม จบ
อือฮึ แล้วก็บวกกันทั้งหมด
เพราะฉะนั้นพี่จิวได้ออกมาว่าโอเค A U B U C รวมกันหมดเลยจบถูกแล้ว เวลารวมพี่จิวอาจจะอย่างนี้ได้นะหนูเอาทุกพื้นที่รวมกันได้หมดเลยนะแต่พี่จิวใช้อย่างนี้นะสอนวิธีอีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าหนูรู้ไหมวิธีการลัดนะแบบบวกไวๆขี้เกียจบวกหลายตัวหนูดูที่วงไหน A B C ใครวงไหนเยอะสุด
22สี่
22หนูมัดทั้งก้อนเลย ก้อนนี้คือ22ตามทันปะ และหนูบวกอีก3ช่องบนแค่นี้เองไวกว่าเยอะเลย
ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูได้แล้วเมื่อกี้22ต่อไปก็เหลืออีกเท่าไหร่3
สาม
22 33ป่ะ
อืม
32แล้วบวก32แล้วบวกอีก1 33ตอบ33ครับ ไม่ได้ยาก